ครับในเวลาก็ ตอนนี้กำลังใส่แบตครับ จอดไว้สามปีกว่ามันสิติดบ่พี่น้องเดี๋ยวมาลุ้น นำกันครับ อีกคันหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วครับ คันหนึ่งจอดอยู่ คันนี้เอาคันนี้ขึ้นมาเห็นงาน อ๋อมันหันเนี่ยเออหันยาวบ่เออให้จะสั่นละ ดึงไว้ไว้ที่
เอา เอาดู เออขวาใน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 
พูดบางนึงคือตั้งหัวรถเหรอปะเนี่ย
รุดเลย ขาดเครื่องเลยป่ะนี่
นี่ยังขาด
เนาะ
ว้าว ติดเครื่องนิ่มๆเหมือนเดิม <laughs>
เรียกที่เลย
เครื่องนิ่มคือเก่า
ไอ้แต่หาปีติดตึมเลย
ขายแตก ขายแตกมันก็ ขายแตก ไป
เจ้ามันหมุนใช่ไหมจับไปเลย
เอวขาดเอวขาด
จับจับจับสุกมาแล้วนี่
ระบบสุก สุกได้ปะล่ะ ระบบสุก
มาข้อไว้มาข้อไว้
เสาหักได้เว้ย
ข้อไว้ก่อนดึงไว้ดึงไว้
เสาหักเด้ น้ำมันก็ยังไหลโจกๆอยู่ บ่หาน้ำมันมันไหลก่อนเนาะ น้ำมันในตะลีมันออกหลายเลยนั่น
ก็ออกแล้วพี่ละแล้วมันหวยว่ะ ออกแล้วปรับมัน โตโตว่ะโตโตว่ะ
โซตก
ว่า